สิ่งสินทรัพย์ครับจริงๆเขาลงมาก่อนแล้วตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาก็คือเรื่องของทองคำนั่นเองได้เห็นการ
ค่ะ
rebound ค่อนข้างแรงในวันนี้นะครับทองคำล่าสุดกลับขึ้นมายืนเหนือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญอีกครั้งหนึ่งจะเป็นจังหวะให้ซื้อหรือจะเป็นจังหวะให้ขายทำกำไรรอบนี้หรือว่าจะ stop loss ก็แล้วแต่ไปพูดคุยกันครับในช่วง Gold Outlook by YLG ครับ
สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร ศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า
วันนี้พูดคุยกันนะคะกับคุณพวันนววัฒนทรัพย์ค่ะรองประธานกรรมการบริหารของ YLG Bullion International ค่ะ
สวัสดีครับคุณพวันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณพิชยุทธ์และคุณโสภาค่ะ
วันนี้ทองคำ rebound กลับขึ้นมายืนเหนือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญได้นะครับจะเป็นจังหวะให้ซื้อหรือจะเป็นจังหวะให้ตัดขาดทุนหรือยังไงครับเนี่ยจุดนี้ที่ rebound ขึ้นมาในวันนี้ครับ หลังจากวันศุกร์ลงค่อนข้างแรงนะครับหลายคนก็เริ่มจะเป๋ๆแล้วเหมือนกันกับสำหรับกลยุทธ์ในทองคำครับ
ก็ถ้าวันศุกร์ก็จะมีข่าวใหญ่เรื่องที่ Spider Gold เข้ามาถือครองทองคำเนี่ยถึง ยี่สิบ ตัน ซึ่งเป็นปริมาณที่สูงสุดในประวัติศาสตร์นะคะ
ครับ
อันนี้คือเป็นแรงผลักดันที่ทำให้ทองเนี่ยโลสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด เนี่ยปรับขึ้นมายืนอยู่เหนือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ได้
ครับ
นั่นก็หมายถึงว่าก็มีแรงซื้อเข้ามาค่อนข้างเยอะ แต่ใดๆก็แล้วแต่มันเป็น technical rebound
ครับ
คิดว่าต้องดูว่า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด test ผ่านไหม ถ้า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด test ผ่านถึงอาจจะยืนเอ่ออาจจะปรับสูงขึ้น เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยถ้าถึงระดับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า ห้าสิบเจ็ด น่าจะเป็นโอกาสที่จะขายทำกำไรระยะสั้นก่อนนะคะ
อืมครับผมขายไปก่อนแล้วถ้ายืนได้ค่อยซื้อคืนแต่ถ้า
อืม
ถูกต้องค่ะเพราะว่าโอกาสการลงเนี่ยมีเนื่องจากว่าจะมีข่าวใหญ่ตอนปลายอาทิตย์ของจีนนะคะ
ยืนไม่ได้อาจจะลงกลับไปที่เดิม ครับ ครับ
ค่ะ
อาจจะประกาศไม่วันศุกร์ก็วันเสาร์เพราะโดยปกติแล้วจีนจะพยายามประกาศหลังเวลาทำการ
ครับ
เพื่อลดกระแสการลงทุนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังวันศุกร์หรือวันเสาร์ถ้ามีการประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยทองคำอาจจะมีปรับตัวลงอีกอะค่ะ
ครับ ครับอืม
แต่ว่าการที่ Spider Gold ซื้อทองคำเข้ามา ยี่สิบ ตันสูงสุดเป็นประวัติการณ์ตรงนี้ไม่มีนัยสำคัญหรอคะที่เขามองว่าน่าจะเป็นราคาที่ต่ำที่สุดแล้วแล้วคาดคาดหมายไว้ว่าจะไปขายเอาตอนที่ราคาสูงกว่านี้
คือคือทองคำเนี่ยช่วงช่วงนี้เป็นช่วงแนวขาลงนะคะ ถึงดีดตัวขึ้นเราก็ยังมองว่าเป็นการปรับเอ่อปรับตัวระยะสั้น
ครับ
ต้องดูว่าสามารถเบรก
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ก่อน ถึงจะดูว่าเอ่อจะปรับตัวเป็นขาขึ้น
อืม
ถ้าไม่ผ่าน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ก็ยังมีโอกาสที่จะลงมาเห็น หนึ่ง พันสามร้อยสามสิบ หรือ พันสามร้อย ถ้วนนะคะ
ครับผมอืมแล้ว
ค่ะ
ค่ะคือคน
แล้วทำไม Spider Go เขาเห็นอะไรครับ
นักลงทุนที่สามารถทำกำไรระยะสั้นให้ทำกำไรได้
อือฮึ
แต่ถ้านักลงทุนที่ยังถือครองอยู่ คือคือซื้อตั้งแต่ พันสามร้อยหกสิบห้า หรือ หกสิบเจ็ด
ครับผม
ก็ถือคอยได้ เพราะว่าเชื่อว่าหลังตรุษจีนจะต้องขึ้นค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อ่าก็คือถ้าใครยังติดสูงอยู่ยังถือได้แต่ถ้าใครที่มีกำไรก็อาจจะอยากปรับออกไปก่อนนะครับสำหรับ Spider Go ครับคุณพวันทำไมเขาถึงมาซื้อในช่วงนี้ล่ะครับมันมันยังมีปัจจัยบวกอะไรให้ลุ้นอีกในอนาคตเหรอครับ
อืม
คือเพราะว่า พันสามร้อยสามสิบห้า เป็นโลในโลที่สุดของไตรมาสที่แล้วที่ผ่านมา
ครับ
ค่ะ
อืม
โดยพฤติกรรมทองคำโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้ามีการย่อจะย่อประมาณร้อยเหรียญที่ พันสามร้อยสามสิบเจ็ด นี่จะประมาณร้อยเหรียญจากการที่ทำไฮที่
อ่าฮะครับ
พันสามร้อยสามสิบสอง
อ่าครับผม
ค่ะ อันนั้นคือปัจจัยหนึ่งแต่ก็ต้องดูว่าหลังจากที่ซื้อขนาดนี้แล้วเนี่ย
อ๋อ
ทองคำสามารถที่จะปรับตัวสูงขึ้นไหม เพราะว่าตอนนี้สภาวะจีนก็ยังมีปัญหาเรื่องเรื่องจะต้องลดอัตราดอกเบี้ยจะต้องควบคุมแบงก์ที่จะปล่อยกู้ให้น้อยลง
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยที่เป็นลบต่อทองคำเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
ดูจากในช่วงนี้แล้วปัจจัยลบก็ยังมี ถ้า พันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ไม่ผ่าน เปิด short position รอเลยได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมได้ด้วย
ก็ใช้ใช้กลยุทธ์แบบนั้น
ค่ะ ถ้า พันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ไม่ผ่าน ลงมาช้อนซื้อแถว พันสามร้อยสี่สิบ ถ้าขายตรงนั้นแล้วลงมาซื้อตรงนี้ก็ยังสามารถทำกำไรได้อยู่ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อย่างที่คุณพวันบอกว่าหลังตรุษจีนทองน่าจะมีโอกาสปรับขึ้นไปได้อีกครั้งหนึ่งเรามองกันไกลแค่ไหนครับสำหรับรอบนี้ที่จะขึ้นไป ถ้าถ้ามันลงมาปรับฐานลึกขนาดนี้เนี่ยโอกาสขึ้นมันจะหนักกว่าเดิมไหมครับ
ค่ะ
จะยากกว่าเดิมไหม
มีโอกาสค่ะเพราะยังไงซะ YLG ก็ยังมองว่าเอ่อทองคำไตรมาสหนึ่งหรือไตรมาสสองมีโอกาสที่จะเห็น พันห้าร้อย ขึ้นค่ะ
อืม
อืม
อ่ะคนที่ถืออยู่ยังสบายใจได้
ระยะยาวยังยังไม่ อืม ยังสบายใจได้นะคะ
ค่ะระยะยาวยังมองยังดูว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้น แต่ช่วงนี้มันเป็นการปรับฐานระยะสั้นค่ะ
ครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบพระคุณครับคุณพวันครับสวัสดี
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับ
ระยะสั้นๆนะคะ YLG ค่ะ ยังคงให้จับตาดูนะคะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ค่ะ ผ่านไปได้หรือเปล่า ถ้าผ่านไปได้โอกาสที่จะไปต่อมีอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าไม่ผ่านโอกาสที่จะปรับฐานลงไปเจอกันที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ หรือลึกกว่านั้น หนึ่งพันสามร้อย ถ้วน มีโอกาสมีความเป็นไปได้ เพราะว่าน้ำหนักเขาให้เรื่องของจีน
อืมครับผมก็สำหรับใครที่ยังถืออยู่ก็รอลุ้นหลังตรุษจีนอีกสักรอบแล้วกันนะใครที่ยังไม่มีก็
ค่ะ
รอหน่อยรอดูว่า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยจะผ่านหรือเปล่าถ้าไม่ผ่าน
แต่สำหรับใครที่มี
รออีกที
ทอง
ครับ
แล้วต้นทุนต่ำๆหลังตรุษจีนคุณวันให้ไว้ หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะ
อืมไกลเหมือนกันเนาะไกลมากเลยล่ะ
แต่หลังตรุษจีนนี่เหลืออีกแค่สองอาทิตย์
แต่ประมาณไตรมาสหนึ่งหรือไตรมาสสองนะบอกว่ายังไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองนี่แหละน่าจะได้เห็นนะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมที่อยากได้ข้อมูลเรื่องของทองคำหรือว่ากลยุทธ์การลงทุนในทองคำก็ติดต่อไปได้ที่ YLG ค่ะ